โอ๊ย ไอ้มาปีหน้านี่
วันนี้ได้กับฝรั่งมาสามครั้ง แวะสวนนงนุชก็ได้สอง วัดยานอีกหนึ่ง
ไอ้หนูปรารถนามาเอ็นตันมา
ห้องไอ้บ้านถ่ายรูปน้องปราง
ช่วยไอ้ออ
บ้านถ่ายรูปน้องปราง
จงไอ้มาเธอโอ้ยนี่หนู
คือว่าที่จริงฉันมาวันนี้ฉันก็มีจุดประสงค์เหมือนกันเนาะ มาตามหาคนคนหนึ่ง
เดนะ
ใจร้ายมากเลย เคยอยู่ลำดวนแล้วก็หนีพวกเรามา เขามีอะไรที่แปลกที่สุด
สดาย
ทั้งยาวมาก
สนุก
ตัวยาว
ได้
เอ็งก็เจอทหารกันนึกก็สนุกสนุกนี่
ไอ้ชอบยังนะเฮ้ย
ไอ้ถ้าทหารเรือมซับล่าแต่เมื่อรูปเรียงเฮ้ยสู้ทหารบกเอ็มบ้านแต่
แมนบอ
ดีตามหาเขาเนาะจริงๆอยากให้เขาอยู่ร่วมงาน นะฮะแต่เขาก็หนีเราไป นะฮะ
ขนาดตามมานี่แล้วยังหนีอีกนะ
อืม
เขาชื่ออะไรเป็นใคร
ฉันไม่อยากบอกว่าเขาเป็นใครแต่ฉันก็จะมีบทเพลงให้ คิดเอาเองนะคะว่าเป็นใคร อาหารเครื่องนะคะข้างหน้า สมชายเอ้ยสมชายอยู่ไหนทำไมไม่ส่งข่าว จากท้องนาป่าเขาตามนักเต้นสาวที่เป็นแดนเซอร์เขาได้ดูวงดนตรี เขามีที่หน้าอำเภอสมชายนั้นไม่เคยเจอนุ่งสั้นแดนเซอร์ไปบวชเณรเสียนาน สมชาย เงียบหายทำไมไม่กลับบ้าน งานคัดเลือกทหารพ่อแม่พี่นั้นเขาตามหาพี่ หรือว่าไปประกวดร้องทางเสียงทองที่ช่องเจ็ดสี ผ่านทางหน้าจอทีวีสมชายเสียงดีคงมีคนชวน สมชายไม่เชื่ สมศรี และมีพ่อชื่อสมควร ประกาศหน่อยดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้านด่วน อย่าไปหลงคานวลนวลชอบเต้นยั่วยวน สวนทำนา สมชายเอ้ยสมชาย ตีร้ายให้ไปตั้งปีกว่า ตามทั่วกรุงมองหาที่ซอยบุพา ทุกวงดนตรี รีบกลับมาไล่ทหาร นับวันละใกล้ถึงเต็มที ร้องเพลงก็คิดถึงพี่สมชายคนดีรีบกลับลำดวน สมชายแม่ชื่อสมศรี และมีพ่อชื่อสมควร ประกาศหน่อยดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้านด่วน อย่าไปหลงคานวลนวลชอบเต้นยั่วยวนไม่อยากทำสวนทำนา สมชายเอ้ยสมชาย ตีร้ายให้ไปตั้งปีกว่า ตามทั่วกรุงมองหาที่ซอยบุพาทุกวงดนตรี รีบกลับมาไล่ทหาร นับวันละใกล้ถึงเต็มที ร้องเพลงก็คิดถึงพี่สมชายคนดี รีบกลับลำดวน จริงๆนะว่าจะมาอ้อนหมอสมชายเนาะสงสารหมอเปิ้ลเนาะอยู่คนเดียว โอ้ยตรงกลางตายฉันร้องแทบตายเธอให้ใครเนี่ยฮะ
ជប់សិន ហ៎ណែ
โอ้
អ្នក យើងអ្នកមួយអ្នករស់ស៊ីងាយតើ
นี่ ให้อะไรกล้วยเล็กขนาดนี้ฉันเดินใช้ได้มั้ง
អូយ ណែរស់ស៊ី ងាយ តើ
ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้ถึงจะพอดี
ខែ
นี่เล็กไป
ឆ្នាំ ក្រោយមក ទៀតណា
จริงๆอยากมาอ้อนหมอสมชายนะคะ
រស់ស៊ី ខាន រឿងតា គ្រឿនស៊ី មិនផឹកគ្រឿន
สงสารเนาะ
រលងតែហាន បកក្រេមរយក្រេមយូរ
อยู่อยู่โรงพยาบาลลำดวนนะสังเกตดูนะ หมอผู้ชายคนไหนไปไม่มีใครทนอยู่ได้สักคน หมอที่ว่าเก่งอย่างหมอเก่งคือนุการก็อยู่ไม่ได้ หมอน้อยก็ไม่ได้หมอหนึ่งก็ไม่ได้หมอป๊อกหมออะไรวู้สารพัด มีเปิ้ลอยู่คนเดียวทนมากเลย
คนคนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
กำลังจะหาผู้ช่วยไปจะมาอ้อนวอนดูสิหนีหายไปแล้วนะคะทีนี้พวกเราเป็นยังไงคะเดือเดืออาเจาะแปะ
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
อันเดือเดือ เอ๊ะพี่หานรู้ไหมเดือเดือคืออะไรคะ หุ่นอย่างนี้ค่ะที่สุรินทร์เขาเรียกเดือเดืออาเจาะแป